โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครสงขลาอีกโรงหนึ่งนะคะที่ ท่านนายกวีระได้ เปิดเป็นระดับมัธยมนะคะตอนนี้ก็ในสังกัดเทศบาลนครสงขลาลูกหลานชาวเทศบาลนครสงขลาไม่ต้องไปเรียนที่ ที่ไหนๆแล้วนะคะเรามีความสะดวกเพราะเรามีโรงเรียนระดับมัธยมหนึ่งถึงหกนะคะเพื่อรองรับนักเรียนในสังกัดและนักเรียนที่ต่างถิ่นย้ายเข้ามานะคะก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมเกี่ยวกับการศึกษานะคะนโยบายของเทศบาลนครสงขลาโดยท่านนายกวีระตันติเสรณีเราด้วยนะคะตอนนี้ก็มีคอมพิวเตอร์ยืนเรียนนะคะมีต่างๆมากมายนะคะตอนนี้ที่ส่งเสริมให้เยาวชนได้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพนะคะ
และที่สำคัญเท่าที่ผมทราบมานะครับ ก็คือน้องๆที่เรียนในระดับมัธยมของโรงเรียนเทศบาลเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่เก่งภาษาอังกฤษทุกคนจะเก่งภาษาอังกฤษแบบคุณครูบันแน่นอน
ค่ะ ใช่ ใช
เพราะว่าเขาจะขยายหลักสูตรเป็น International School
่ And yes, International School
Alright.
เทศบาลสงขลา Municipality พูดเล่นนะคะ ตอนนี้นะคะในสังกัดเทศบาลนครสงขลาขอประชาสัมพันธ์นิดนึงเป็นโครงการนะคะในเรื่องของการส่งเสริมด้านภาษาเพื่อรองรับสู่สากลนะคะ Go to the World เป็นโครงการท่านนายกวีระตันติเสรณีนะคะ เรากำลังจะมีในปีการศึกษาหน้านะคะ เป็นโครงการ International นะคะ เป็นภาษา
สองภาษาเลย
ในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครสงขลา
เผื่อมีผู้บริหารที่เรียนโรงเรียนเทศบาลนี่นะฮะไปนะครับก็ต้อง
โอเค ได้
go inter
ได้ go international นะคะ
ครับ
ตอนนี้หลากหลาย
ครับ
ภาษานะคะ ตอนนี้เราเป็นเมืองเปิดค่ะ